สวัสดีครับ FC และสมาชิกศูนย์ฝึกงานไม้ศิษย์เอกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเสริมนะครับ เสริมจากการที่ทำคลิปที่เป็นกรอบแบบนี้นะครับ ที่เป็นลวดลายแบบนี้ลายจีนแบบนี้นะครับ ซึ่งเคยนำเสนอไปแล้วนะครับ แต่ในคลิปนั้นน่ะก็คือไม่ได้บอกวิธีการทำการตัดไม้ของตัวสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะวิ่งมาลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพอใส่ทริมเมอร์ไปนะครับ เดี๋ยวพอใส่ทริมเมอร์ไปปุ๊บพอเราตีเราก็พลิกกลับมาอย่างนี้เราก็เดินแบบลักษณะนี้ไป นะครับ ก็ชนแล้วก็กลับมาแบบนี้ มันก็จะเป็นตรงมุมนี้เป็นมุมเว้าโค้งให้เรานะครับ เดี๋ยวจะแนบ ลิงก์ไว้นะครับ ว่า วิธีการตอนที่เดินทริมเมอร์นะครับ แต่คลิปนี้จะเป็นวิธีการตัดตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวเสริมนะครับ มีFC ถามมานะครับ วิธีการตัดสามเหลี่ยมด้านเท่า ถ้าเราจะหาการหาสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ เดี๋ยวไม้ตัวนี้นะครับ เราตัด 12 เซนนะครับ แต่ว่าเราจะหา สามเหลี่ยมด้านเท่า ตัวนี้ก็คือ 12 เซนเราก็วงเวียนท่าไปนะครับ 12 เซนแล้วเราก็มาขีด ตรงนี้กับแล้วก็ย้ายมามุมนี้นะครับ จุดตัดของมันนะครับก็คือสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ตรงนี้เราก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า 12 เซน3ด้าน แบบนี้นะครับ ก็ อันนี้ตัดไม้ไปแล้วนะครับ 12 เซนนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำสามเหลี่ยมด้านเท่าไปนะครับ ตอนนี้การตัดมันก็มีหลายวิธีนะครับ ถ้าเราจะวิธีที่สะดวกและง่ายสุดก็คือใช้เลื่อยองศา เพราะฉะนั้นมุมสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยมันจะเท่ากับ 30 องศานะครับ เราก็ไปตั้งเครื่องเลื่อย 30 องศาแล้วก็ตัดเลยนะครับ นี้เราก็เลื่อนมาตั้งไว้ที่ 30 องศานะครับ แล้วเราก็ตัดได้เลยนะครับ แต่แนะนำอันนี้ไม้ผมสั้นนะครับ จริงๆเราทำตัวยาวไว้ก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยมาเฉือนออกที่หลังนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจับต้องระวังหน่อยนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ด้านนึงแล้ว หรือจะเป็นอีกวิธีหนึ่งถ้าเราไม่มีเรื่ององศานะครับ ก็ใช้ พูนซอตัดเลยครับ นะครับ ก็ตัดอย่างง่ายดายเลยนะครับ เราก็จะได้สามเหลี่ยมด้านเท่าพร้อม ไปทำงานนะครับ เจาะรูตรงกลางนะครับ แล้วก็ใส่เข้ากับตัวทริมเมอร์ แล้วก็เดินลายได้เลย